เฮ้ย อะไร ฮะ อะไร มีอะไร อ้าว มีปัญหาอะไรอ่ะ เอาดีๆ เป็นยังไง เป็นยังไงเหรอ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว บ้องหูสักทีเดียวมั้ง อืม อะไร อืม อะไร เป็นอะไร ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อุ้ย อ้าว แอบมาข้างหลังเหรอ แอบมาข้างหลังเหรอ อืม แอบเหรอ <laughs> อะไร เป็นยังไง อาการเป็นยังไง หิวข้าว หรือว่ายังไง ฮะ หิวข้าวเหรอ อืม อะไร เออเออ อ้าว ไปขอเขากินได้ไปข้าวอ่ะ ไป ไปเลยไป อย่ามาเสียงดังแถวนี้ ไป อีดิ เอ้า อะไรอ่ะดิ เอออะไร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  อะไร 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 อะไร